แบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ ไม่เก่า เก่าก็ได้ ผมเห็นหลายคนแล้ว ผมเห็นหลายคนแล้วคุณบอกว่าเก่าไงมันมันผมว่ามันมันไม่ใช่ไง มันบอแมนไปเรื่อย ไม่ใช่ โอ้ย เดี๋ยวกูลองเล่นดูดิว่ามันจะแหลกเปล่า เอ้ยไลฟ์เหม็นขึ้นเลยวะ ไอ้บุญ อ้าว เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่จริง มึงเป็นเฮียอะไร กูสามารถเปิดกล้องดูเหรอแม่งดังเฟี้ยวอะไว้ไว้บุญ ไม่ได้ เฮ้ยน่ะแม่ง ไม่ไม่ไม่เชื่อ โอ้ยเฮียดูมึงพูดไอ้สัตว์ ไม่ ไม่มีแล้วเว้ย เฮ้ยนี่ไง ไลฟ์ขึ้นแล้ว เฮ้ยไลฟ์ขึ้นแล้วว่ะไปบุญ อุ้ยไลฟ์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 ขึ้นแล้วว่ะ ไหนลองเล่นดูดิว่ามันจะแหลกหรือเปล่า ไปบุญหรือว่าเราจะเล่น พับ จี กันดี เออไลฟ์ พับ จี ป่ะ แป๊บนึงกูลองเล่นเปซดูก่อนว่าเปซมันแหลกป่ะ โอ้โหโคตรดีเลยเลย โอ้โหไลฟ์โคตรดีเลยเลยวัยรุ่น เฮ้ยไลฟ์ไม่แหลกเหรอเนี่ย กูไปบุญไลฟ์ลื่นปืนเลยเพื่อนไอ้เหี้ย สวัสดีคนดูทุกคนนะ ตอนนี้มีคนดูหนึ่งคนนะ ธรรมดา กูกูดูกูดูตัวเอง <laughs> ไหมอ่ะวิดีโอ กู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 มาไลฟ์แข่งกับจานเอ็ม กูจะเป็นอันดับหนึ่ง เฮ้ยกูอาบกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงไปบน หิวไม่ได้ เอ้ยถ้าถ้า ถ้าสมมติกูแบบว่าไลฟ์แบบนั่งดู TikTok นะ <laughs> จะมีคนดูเหรอ <laughs> มันดังโคตรง่ายนะกันนะ ไม่ในไลฟ์มันดูแหลกจัง ไม่อร่อยด้วยเหรอ